สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นครแดงโปรโมชั่นพามาที่ แม่น้ำปัตตานีครับผมครับ มาพบเรือประมง กำลังเข้านะพอดีนะครับจากทะเลอ่าวไทยครับท่านผู้ชมครับ กำลังลากเข้ามานะครับ นี่ครับ เรืออย่างใหญ่นะครับลากเข้ามากลับจากหาปลาที่ทะเลอ่าวไทยครับท่านผู้ชมครับ โชควันดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บรรยากาศ แม่น้ำปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ เรือเข้าพอดีครับ ดูไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีครับ คาดว่าเรือ ประมงคันดังกล่าวกำลังถูกลากจูงไปที่ สะพานปลานะครับ หรือท่าเรือประมงเมืองปัตตานีครับเอาปลาไปขายครับท่านผู้ชมครับ ท่าทางปลาจะเยอะนะครับหนักอึ้งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไปอย่างช้าๆนะครับเราจะดูไปจนกว่าจะลับตานะครับ บรรยากาศแม่น้ำปัตตานีก็ เหมือนเดิมครับสองฝากฝั่ง ยังเต็มไปด้วยเรือประมงครับท่านผู้ชมครับ ลำที่เราเห็นอยู่ใกล้ๆสีแดงนี่ก็คือ เขาเรียกว่าเรือปั่นไฟนะครับ เวลาจับปลากลางทะเลก็จะมีเรือปั่นไฟ ล่อปลามาชุมนุมเยอะๆหลังจากนั้นก็เรือประมงก็จะ อวนมาล้อมจับนะครับ เอาปลานะครับ นี่คือเรือปั่นไฟนะครับ เรือประมงคันเมื่อกี้เนี่ยใหญ่ๆที่ผ่านไปนะครับ มันจะมีเครื่องมือคืออวน ท่านผู้ชมครับ นะครับ เรือคันที่ผ่านหน้าเราไปเมื่อสักครู่เนี่ยถึง ท่าเรือสะพานปลา เมืองปัตตานีนะครับ ก็จะ เรือโยงก็จะจัดระเบียบดันลากเข้าไป ให้เข้าที่เข้าทางนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอาปลาขึ้นขายนะครับ ซึ่งก็มีทีมงานรออยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับ บนสะพาน เอาปลาไปขาย เอาเงินแบ่งกันนะครับ เจ้าของเรือ ไตเรือหรือหัวหน้าเรือนะครับ ก็ ลูกน้องในเรือด้วยนะครับ ประมาณสัก20ชีวิตนะครับ แบ่งสรรปันส่วน รายได้กันไปนะครับ เราก็ดูบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นกำลังแล่นเข้ามานั่นก็คือเรือ เร็วนะครับ เรือเร็ว หรือประมาณสปีดโบ๊ทนะครับท่านผู้ชมครับ เข้าไปทำอะไรนะครับ จากทะเลอ่าวไทย ไปตกปลาครับ ตกปลานะครับ ตกปลาด้วยเบ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ปลาเยอะนะครับ ไปเช้าเย็นกลับครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ